ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายคณิสรน้อยแผง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้มอบหมายให้นางวานิดาเสียมไหม ครูสกร ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรวิชาการเพ้นท์เล็บ รวมระยะเวลา เก้า ชั่วโมง โครงการจัดขึ้นณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลนาคา หมู่ที่สอง ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หก คน ได้รับเกียรติจากนางสาวทิตลดาแก้วประดิษฐ์ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการเพ้นเล็บอย่างมืออาชีพ ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ผู้เรียนในระดับครัวเรือน กิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Learn to Earn เรียนรู้เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ โดยเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการฝึกทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และวิถีชีวิตของประชาชนในแต่ละพื้นที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาอาชีพในระดับชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
ใหม่ Learn to earn สร้างงานสร้างรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนทางชีวิตจริง สู่ความเป็นมืออาชีพสร้างสรรค์ด้วยความรู้ประตูสู่โลกที่เปลี่ยนไป